สวัสดีครับ จาก PATTANA NON บุรีนะครับ วันนี้มาดูรีวิวเครื่อง OTV HD รุ่นที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งของร้านเลยนะครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับจอ 7 นิ้วเลยนะครับ ใครต้องการจอใหญ่ๆ เห็นชัดๆนะครับ ก็รุ่นนี้เลย มาพร้อมกับรีโมทนะครับ ด้านบนก็จะมี ตัวโชว์แบตเลยนะว่าแบตเราเหลือมากเหลือน้อย มีปุ่ม AV in AV out ให้นะฮะ แล้วก็ปุ่ม USB เอาไว้อัปเกรดนะครับ เวลาต้องการขอโปรแกรมมาเราก็จะมาอัปเกรดผ่านนี้ได้เลยนะครับ ใช้งานง่ายเห็นชัด ลงดาวเทียมไว้ให้ 22 ดาวเลยนะรุ่นนี้นะครับ พร้อมกับใส่วงจรป้องกันสายช็อตไว้ด้วย ถ้าสายเส้นนี้ช็อตปกติเครื่องชอบพัง ตัวนี้ตัดให้เลยนะครับ เวลาใช้ง่ายมากเลยนี่ กดปุ่ม Z ตัวนี้นะฮะ Z กด Z ปุ๊บ จะโชว์ดาวเทียมขึ้นมาเลย ตัวนี้จะเป็นดาวสำหรับจานใหญ่เวลาวัดจานใหญ่นะฮะ อันนี้จานเล็กนะครับ ระบบ Extreme อะไรเราลงมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ Extreme ATZ 5 ATZ 7 เราลงมาให้หมดนะครับ เลื่อนไปสมมุติเราติดจานใหญ่เราก็เลื่อนไปที่ C ไทยคม 6 5G นะครับ กดโอเคเข้าไปก็จะมีชื่อให้มา เราลงความถี่ OTA ไว้ให้เลย อันนี้ความถี่ OTA PSI ความถี่ OTA ของพวกค่ายติ๊ก ความถี่ OTA ของเครื่อง Info นะฮะ GMM เราก็ลงไว้ให้ครับกดโอเคเข้าไปเลย แล้วก็กดปุ่ม Info ได้เลยนะครับ Info อยู่ตรงนี้ ครับ กด Info ปุ๊บโชว์อย่างนี้เลยง่ายๆเลยคราวนี้ เมื่อก่อนเนี่ยเราดูแค่แถบสี2แถบปรับให้เยอะที่สุด แต่รุ่นนี้มันมีดีอย่างนั้นคือก็คือมีค่า MER ด้วย MER MER นะฮะเราปรับให้ค่านี้เกิน 10 ขึ้นมาเนี่ย สัญญาณที่ได้จะค่อนข้างเสถียรเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับออกไปก็กด exit ออกถ้าไปติดจานเล็กมั่งเราก็กด Z ใหม่แล้วเลือกมา KU TH 6 and 8 นะครับ Z TU TH 6 and 8 ได้เลยนะ ครับ ดาวนี้จะเอาช่องอะไรก็เลือกเอาเลย ถ้าเป็น PSI เราก็ OTA PSI ไว้ นะครับ กด Info เหมือนเดิมเลยง่ายๆ เครื่องวัดพัฒนาจะใช้ง่ายนะครับ เราพยายามทำออกมาให้ใช้ง่ายๆเลย กด Info เสร็จก็โชว์เหมือนกันเลยนะครับ ปรับค่า MER ตัวนี้ให้เกิน 10 นะครับ เห็นไหมง่ายไหม จะดูช่องไหนก็เปลี่ยนช่องดูได้เลยนะฮะ ช่องตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะเห็นไหมฮะ ตัวนี้นี่จะมี ฟังก์ชันจะมีให้ดูว่าเป็น สเปกตรัมก็มีนะ ดูสัญญาณรบกวน ของสัญญาณที่เข้ามานะครับ เวอร์ 22K ปุ๊บ จะโชว์ขึ้นมา เราติดบ่อยๆ แล้วเราดูสัญญาณบ่อยๆ เราจะเห็นนะฮะ เราจะเห็นสัญญาณว่าเป็นยังไง นี่ ตัวนี้เป็น port 1 port 2ตอนนี้ผมต่อไทยคมไว้ port 2ไทยคม KU นะครับจะโชว์ขึ้นมานี่ เราจะเจออย่างนี้บ่อยๆนะ เราจำไว้ว่าเวลาเราปรับจานให้กราฟขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นจาน KU นะ มีกราฟแท่งให้ดูด้วยกราฟแท่งพร้อมกันเลย 1 2 3 4 5 8 ความถี่นะฮะ จะดูพร้อมกัน 8 ความถี่เลยนี่ความถี่มันนะครับ เราก็ดูตรงนี้ นะครับ ใช้งานง่ายราคาประหยัดนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ